สวัสดีครับ งัวกำลังออกลูกเด้อครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้วหัวกำลังออกแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วมาแล้วครับ ทำคลอดลูกวัวครับผม มาแล้วมาแล้ว
เก่งแต่ว่า เดี๋ยวมาแล้ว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  แล้วแบบ
ลมก็แห้งแห้งครับ เอา เบียงเบียงยีหลาเบียง
มันรับตา อึ๊บเออ้
มาแล้วมาแล ว
เอาแม่บ่มาเตรียมเอา
มาแล
พ่อ้
ว
เอาเตรียมเอาเลยแล้วออกแล้ว ออกแล้วเบิดแล้วออกเบิดแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ออกแล้ว
ออกแล้วเออ ขี่ข้อมขี่ท่าดาก แล้วออกอีละออกมันออกแล้วมัน
เก่งเถอะวะ
อือ
มามามา
นี่มันมาฉี่เลยตอนนี้
กำลังดิ้น
กำลังดีออกมาอึ๊บอึ๊บเออ
ครับ
เออ
เก่งเถอะวะ
นี่บ่เลย โอ้ยซาซานั่งอยู่ มาหา
เอ๊ะคำนี้
ได้
เออแต่ตัวเธอรู้ตัวแม่เนาะเนี่ยเนาะโอ้โอ้ เอาด่างเอาเมียออกจากปากมันนะด่างด่างมันน้ำเนี่ย
มึงตกแล้วนาน
เอ้ย
แล้ว
ได้ตัวหยัง
แม่เรียกก่อน
ได้ตัวหยังตัว
เรียกแม่เรียก มึงจะมามึงเอาอาทิตย์
เย้ ออกแล
เรื่องที่เขาจะ
้ว อุ้ยมีเลือดน้ำ
กี่มันดีพอ
อุ้ย อุ้ย <laughs> งอหน่อยงอหน่อยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัวสีแดงแดง มันเลี่ยยังเอาให้ลูกมัน
เรื่องอะไร ครับนั่น ไม่ออกเลย
อืม
เออมันจะได้ละ
ฮ่า
แต่มันเลี้ยงเองดีพอบ่
งาน
เขาเอาตอนนี่นี่เอาให้มันเตะ
เรื่องธรรมชาติมันเดี๋ยว โอ้สีแดงเลย
ตัวหยังเนี่ยได้ตัวหยังเนี่ย ฮะพ่อ
แดง
ตัวแม่ตัวเถอะ
แดงนี่ดำ
ท่านเห็น
ทางใดบัดนี้
อุ้ย ลุกขึ้นได้อยุติ
โอ้ย
อุ้ยโอ้ยสัน
ที่หน้างวดเถิกแต่น้อยนี่
<laughs>
มันตัวเมียนะแบบ
งามครับงาม
เดี๋ยวก็เออ
แดงไปลุยเลยครับ
น่าจะไปเปิดขา <laughs> น้องก็โดนเติมแม่นว่าสิได้
เอ้ย
เออ
บายเหรอ
บ่มีหุ่นหุ่นบ่มี
อุ้ยตามันหวานคือตัวแม่อยู่ดอก
แต่แต่เถอะเจ้าหน้าทันดีดี
หน้าหวานอยู่ตา
หน้าหวานอยู่คือตัวเถตัวเมียอยู่ครับ
อ้า
<laughs> ฮะ
เอ้ย
อิหยังพ่อ
ตัวหยัง
ยกขาลงด้วย
<laughs>
ครับ
อันนี้มัน
มันสิปิ่น
นะครับเขาก็สิเลียจนว่าตัวแห้งพู้นล่ะครับ
อุ๊ยอุ๊ย
อย่าไปย่างใกล้
ไปก็ตั้งหนา
เอาหลามัน
ให้มันเลียก่อน
ของ
ครับ ออกลูกใหม่ใหม่
อย่าเฮ็ด
นะครับ
บอกว่าผิดเอาว่าเป็นสีสีแล้ว
เขาสิเลียจนตัวแห้งพู้นล่ะครับ
ว่า
สีสีมันมวนดิ
สีม่วนๆบ่
ลุ้นลุ้นครับ
อันนี้สีเดียวกันหมดเลยเนาะ
ตัวเมียตัวเถิก
ต้องมีหู
ตัวหยังพ่อ
กระเถิกกระเถิก
ตัวเถิก
กระเถิกอีกแล้ว
<laughs> ตัวเถิกอีกแล้วครับ <laughs> ตัวก่อนหน้านี้ก็ตัวเถิกครับ
เถิกแท้บ่เนาะ
อันนี้หนีไหม
<laughs>
มายกขานขึ้นรถ
ไปเดี๋ยว
เออตัวจะเก้าตัว
เดี๋ยวก็
ตัวเถิกครับ
ได้ไม่ไรเยอะ
เออก็ปกติมันก็อยู่สีเดียวเนาะ
<laughs>
ตัวเถิก
หนำมัน
ตัวเถิกอีกแล้วครับ
หาว่าตัวเธอ
ให้แต่ตัวเถิก
เอ้ยสุดยอด
<laughs>
ลูกไส้อีกแล้ว แล้วตัวทำเงิน
ครับ
ไปไปไว้ดิพวกตัวใหญ่
เอ้ย โอ้แตก แตกว่า
คันเดี๋ยวคันมีคลิปดีๆเดี๋ยวผม
ไปไป
ลงไปเรื่อยๆครับ คนนอนนาครับ จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดติดตามแหน่เด้อครับผม ฝากไว้แหน่นะครับ ขอบคุณครับ